Jesus เอาอีกแล้ว Jesus. Jesus. เอาแค่นั้นอยู่นี่หว่า รอแป๊บ Jesus Christ ลืมไปเกิดหลายเกมมากเลย Jesus ลืมไป ช่างมันเถอะเกมเนี่ย Jesus เออ ดีเว้ย เปิดห้องมาไม่มีเลย เน่เน่เน่แต่เดี๋ยวคนเหลือสักพักก็คงหมดแล้วมั้ง Jesus ชอบดับไหนมากกว่า เราเล่นใหม่แม่งเลยดีกว่า ไหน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 เนี่ยเบื่อเฮ้ย ลิกสปอร์ต ฝึกยิงใหม่ดีกว่า Jesus. เส้นดีเส้นดี มันไม่ชอบมาตอนเส้นดี เกลียดปืนจริงๆอ่ะ อ้าว เหี้ยอะไรเลยเนี่ยฟันถึงจะโดนเลย สรุปฝีมือคนไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะ เฮีย รับกูด้วยวิน ตกใจหมด ซัดผ้า ไปดูนะ ฮ่า เฮียอะไรเนี่ย แต่บอลแล้วใช้ได้อย่างเดียวโอ้กูว่าแล้วที่สุด ฉันละเกียดเส้นดีจริงๆ เชื่อ มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ Jesus แม่งยิงอะไรก็ไม่ตายจังหวะนี้โอ้ย ดีที่กูไม่ได้มาก่อน Jesus Jesus ทีนี้กูไม่เกมมันระบายอารมณ์ที่กูคิดไป ว่าปืนพังก่อน นี่ไง Jesus ปืนตะกั่วไปกิน เกียรติเส้นดีจริงๆเพลงน้องไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย เออเหี้ยบาเล่ไปตรงไหนวะ แต่สักพักกูว่าได้เรื่องแล้วแน่เลยวะ เด็กเส้นดีแม่ง อ๋ออย่า ว่าแล้ว Jesus กูมีแล้วทำไมกูมีอยู่ปืนเดียว เดี๋ยวกูไปโดปืนก่อน เกียรติเส้นดี Jesus เออช่างมันนะ Jesus Christ เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้โอ้สุดยอดเลย โอเคกูว่า นั่นไง ลากหัวคมคม กูว่าแล้วไอ้เชี่ยเลย ว่าแพ้แน่เลยว่ะปืนนั่งไม่ได้ Jesus ว่ามันไม่ได้ว่ะ ลากหัวคมคม Jesus อ้าวแค่ โอ้ยยาวเลยนะ หล่นละ เก็บเด็กเส้นดีจริงแล้วก็แล้วไปกูมีเลือดร้อยสอง นี่ไงเล่นเล่นมีด แอบ ผมว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย กูก็คิดว่ากูจะเล่นเป็นแม่นที่ไหนได้ไอ้สัตว์เหมือนเดิมเลย จ่อยิงมันตึงตึง โอ้ย พอแล้วพอแล้ว ลงไปแล้ว เวลาพัฒนาลบเลยสลัดผัก เออกูกูมาทำอะไรก่อน เชื่อได้ใครเนี่ย ลากหัวคมคม ลากหัวคมคม การเดินมามา ลากหัวคมคมโอ้ย ลากหัวคมคมคมจัด ผมหมดเลยไม่มีแล้ว กูละเกียดอ้าวเนี่ยสมอลเล่แล้ว ลากหัวคมคม พอแพ้แล้วหลับแล้วนะ ปืนแม่งไม่ดีเลยต้องเอาต้องไปขโมยเอา เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เลเวลไม่ขึ้นเลยนะครับ สลับ ให้คุกกี้ทำงานหรือเปล่าวะ ไม่หนุกเลยต้องใส่ต้องเปิดเพลงเลยนะ ให้คุกกี้ทำงานกัน ไม่ชอบด่านวางระเบิดอะ ให้คุกกี้ทำงานกัน